อะไรกันนะฮะ
หนูรักคารานมากค่ะแม่ คารานเป็นลูกชายของบ้านเราทุกคนเอาแต่แคร์ปีตาหนูก็บอกตั้งหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่มีใครเข้าใจหนูเลยสักคนเดียว แต่ว่าช่างมันเถอะพูดไปก็เสียเวลาเปล่า ริชาร์ดน่ะตอนนี้เขาก็แต่งงานไปเรียบร้อยแล้วเชอรีนเองก็เข้ามาบ้านเราเชอรีนเป็นเจ้าสาวใหม่ของเรา เราควรที่จะสนใจเชอรีนให้ความรักกับเชอรีน ฉันเสียใจแทนเชอรีนนะที่วันแรกของตัวเองแต่กลับต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้นี่มันบ้าแท้ๆเชียวเราควรที่จะดูแลเชอรินให้ดีกว่านี้หน่อยสิ แล้วก็อีกอย่างนะอย่ารู้สึกเสียใจ หรือว่าร้องไห้เพราะว่าปีตาออโรราเลยฉันไม่อยากเห็นอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
ปีตาออโรล่าไม่ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหนฉันก็ไม่เชื่อเธอหรอก เธอหักหลังฉัน ฉันไม่มีทางที่จะเชื่อใจเธออีกต่อไปแล้ว เธอหักหลังฉันเธอแทงข้างหลังฉัน ฉันว่าเชอรีนร้ายแล้วนะแต่เธอมันยิ่งกว่าอีก ลืมไปซะว่าเราเคยรู้จักกัน ลืมไปซะว่าเราเคยสนิทกัน
หวังว่าปีตาจะโอเคนะ
ใช่แม่หนูขอให้ปีตาโอเคจริงๆนะคะเอาแบบนี้นะเออคือโทรหาคารานเล่าทุกอย่างให้เขาฟังบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วปีตาน่ะเจออะไรมาบ้างทำไมปีตาไปไม่ถึงทันเวลานะเออ
เอออะไร เอองั้นก็โทรโทรรีบโทรเลย
เออแม่ทุกอย่างโอเคแต่โทรติอ้อเหรอ
เออเหรอ
จิสตี้เออนี่ฉันเองโทรศัพท์เขาอยู่กับฉันนะ
อันนี้สามีฟังนะเราจะไปที่นั่นน่ะปีตากำลังไปเดี๋ยวรอฉันก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาหรอกมันสายเกินไปแล้วล่ะ ปีตาบอกเราทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรต้องคุยแล้วล่ะ
เอออะไร
มีอะไรชิสตี้ฮะ
เออแม่แซมมี่วางสายเสร็จหนูเขาบอกว่าปีตามาแล้วแล้วก็ไปแล้ว
พระเจ้าบอกว่าปีตาจะโอเคดีนะ
เออหนูก็หวังแบบนั้นค่ะเรากลับบ้านกันเถอะเร็วเข้า
ปีตาต้องกลับบ้านไปแล้วแน่เลย
เออ ข้ามาเถอะ
ปีตา นี่ปีตาเป็นอะไรลูก หนูเป็นอะไรอ่ะ ดูสภาพของหนูสิป้าคะดูสิ
มีอะไรปีตา
ดูสิปีตาไปโดนรถชนมาเหรอฮะไปโดนอะไรมาฮะแล้วหายไปไหนมาเน่ะ
หายไปไหนมาทำไมไม่ไปร่วมงานแต่งงาน แล้วนี่บาดเจ็บอะไรมาเนี่ยมีผ้าพันแผลด้วยไปโดนอะไรมาเนี่ยมีอะไรก็เล่ามาสิ ฮะ
ปีตา ปีตาโอเคไหมฮะบอกมา
อ้าวนี่
ปีตา ปีตารู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงแค่ไหน ดีนะที่กลับบ้านมาแล้วนะ
นี่ปีตา
เดี๋ยวก่อนซาร่านี่มันอะไรกันเนี่ยใครก็ได้ตอบมาทีสิซาร่าเธอไปงานแต่งงานบ้านเพื่อนมาไม่ใช่เหรอฮะ แล้วทำไมใส่เสื้อผ้าชุดเดิมล่ะนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะเล่ามาหน่อยสิ
ย่าแม่ปีตาล็อกประตูแล้วค่ะต้องมีอะไรแน่เลยอะ
เอานี่ปีตา
ปีตา
เออปีตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีตา
ปีตา
ปีตาปีตาเปิดประตูแล้วเข้า
ปีตาเปิดประตูนะ
ปีตาเปิดประตูที
ปีตาเร็วเข้า
ปีตา
เออแม่คะย่าคะปีตากำลังร้องไห้อยู่
ว่าไงนะ
ปีตาเปิดประตูสิ
โอ้บอกเรามาว่ามีอะไร
ปีตาเปิดประตูเถอะนะจะร้องไห้ทำไมกันเปิดประตูแล้วเล่าให้ฉันฟังนะ ปีตาฉันขอแล้วนะปีตา
เปิดประตูนะปีตา มีอะไรก็บอกเรามาสิปีตาฮะว่าเกิดอะไรขึ้นเราคือครอบครัวบอกเรามาเถอะนะว่ามีอะไร
เปิดประตูเถอะนะเร็วเข้า
ปีตาเปิดประตูเถอะนะ
คาราน ตื่น คารานตื่นฉันไม่ได้จะคุย
มีอะไรอีกเนี่ยไปไกลๆเลยไปฉันจะนอน
จะนอนก็นอนแต่ตอบคำถามฉันมาก่อน ลุกขึ้น นายทำร้ายปีตาทำไม หยาบคายกับปีตาทำไมนายไล่ปีตาออกจากบ้านน่ะฉันคิดแล้วมันหายโมโหไม่ได้ นายทำปีตาแบบนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะตอนที่ปีตาขึ้นมาหานายเนี่ยบอกมา ฉันโทรหาปีตาแต่ว่าติดต่อไม่ได้คุยกับปีตาไม่ได้บอกมามันเกิดอะไรขึ้นบอกฉันมาทุกอย่าง ฉันอยากจะรู้ทุกอย่างคารัน ฉันถามนายอยู่นะฉันอยากจะรู้ทุกอย่างถ้านายไม่บอกฉันจะไม่คุยกับนายอีกแล้วนะคารัน นายก็รู้ฉันรักนายแค่ไหนยอมให้นายเอาแต่ใจทุกอย่างทั้งความโกรธความดื้อความบ้าฉันยอมทุกอย่าง
ปีตาครับ ปีตาครับ นายเคารพปีตามากใช่ไหมแต่ปีตาไม่คู่ควรกับนายคนอย่างปีตาไม่คู่ควรกับอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ
นายไม่ผิด ฉันเองที่ผิดฉันผิดที่พาปีตาเข้ามา ตอนที่พาปีตาเข้าบ้านฉันคิดว่าทุกคนจะค่อยๆเปิดใจยอมรับ ทุกอย่างจะดีขึ้น ฉันคิดว่านายจะยอมรับปีตาเหมือนกันพวกนายเคยทะเลาะกัน แต่ฉันก็คิดว่าพวกนายเข้ากันได้แล้วคิดว่านายน่ะยอมรับปีตาแล้วเปิดใจแล้ว
ฉันยอมรับไปแล้ว ฉันยอมรับแล้ว ฉันยอมรับยิ่งกว่ายอมรับฉันเชื่อใจปีตามากที่สุดเชื่อใจยิ่งกว่านายเชื่อใจยิ่งกว่าแม่แล้วก็ตัวฉันเองซะอีกนายรู้ไหม นายไม่รู้หรอกว่าปีตาสำคัญกับฉันมากแค่ไหน
ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าใจวันนี้นายเพิ่งพูดออกมาว่าปีตามีค่ากับนายอะ ปีตาเป็นแค่คนเรียบง่ายธรรมดาบ้านนอกสำหรับนายแต่นายหยามปีตา
ก็ใช่ไง ทุกครั้งที่ปีตามาที่นี่ฉันก็จะไล่ออกไปอีก
คารานหุบปาก ฉันทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของนายนะฉันรักนายแต่นายไม่เข้าใจ นายไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่ยอมเข้าใจสักอย่างเลย
ฉันรักนายเหมือนกันริชับ รักนายมากที่สุด มากกว่าแม่ซะอีก
นั่นก็บอกมา มันเกิดอะไรขึ้น นายปิดบังอะไรอยู่
ปีตากับฉันอยากหยุดงานแต่งงานของนาย
ฉันรู้
แน่นอนนายรู้ ดูนี่สิ ฉันส่งข้อความหาปีตา
ปีตาเมื่อไรจะเอาผลตรวจท้องกลับบ้าน
แล้วดูสิปีตาตอบว่าอะไร
คารานผลตรวจอยู่กับฉันเชอรีนท้องจริง เดี๋ยวฉันรีบไป
ฉันรอปีตา รอตลอดทั้งงานเลยเราได้ผลตรวจของเชอรีนมาแล้ว เราจะเปิดโปงเชอรีนแต่ว่าเชอรีนรู้เข้าตอนแรกเราเคยจะทำแบบนั้นแล้วแต่ว่าล้มเหลวแต่ว่าครั้งนี้ เราเกือบจะทำได้แล้วล่ะ ปีตาได้ผลตรวจมาแล้ว ฉันบอกปีตาว่าฉันจะไปรับปีตาเองแต่ปีตาบอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจะมาเองฉันเอาแต่รอรอแต่ปีตาก็ไม่มาฉันคิดว่าอาจติดอยู่ไหนสักที่แล้วสุดท้ายปีตาก็มาจนได้ฉันพยายามยื้อการแต่งงานฉันทำลายแท่นพิธี แล้วสุดท้ายนายก็ต้องแต่งงานกับเชอรีน ปีตาก็ยังไม่มา ฉันขอโทษนะริชับ ฉันหยุดงานแต่งงานของนายไม่ได้ ฉันพยายามแล้วแต่ว่าฉันทำไม่ได้ฉัน ฉันล้มเหลวแล้วริชับ ฉันไม่มีหลักฐานที่จะเปิดโปงเชอรีนแล้ว ปีตาปีตาเป็นคนที่มีหลักฐานแต่ว่าปีตาก็ไม่ยอมมา ฉันบอกหลายครั้งแล้วนี่ ว่าเชอรีนท้องแต่ว่าไม่เลยนายไม่เคยเชื่อฉันเลยทำไมนายถึงไม่เชื่อฉันริชับ
ฉันคิดว่านายโกหกแต่งเรื่อง แต่งเรื่องเพราะว่านายไม่ชอบเชอรีนแค่นั้น
นายคิดว่าฉันโกหกแต่ว่านายกลับเชื่อใจปีตาอย่างนั้นเหรอ
ฉันก็เชื่อนายเท่ากับปีตา ไหนบอกมาสิ นายทำร้ายปีตาเพราะแค่ว่าปีตามาไม่ทันเนี่ยนะเพราะแค่นั้นเหรอถึงกับต้องไล่ออกจากบ้านเลยเหรอคาราน
ไม่ เพราะว่าปีตาเป็นคนทำลายชีวิตของนาย ปีตาออโรล่าทำลายชีวิตนาย แล้วฉันจะไม่มีทาง ให้อภัยปีตาเด็ดขาด ไม่มีทาง
ถ้านายอยู่กับฉัน ไม่มีใครทำอะไรฉันได้ ถ้านายอยู่กับฉัน ยังไงชีวิตฉันก็ไม่เป็นไร นายเข้าใจไหม ไม่ว่ายังไง นายก็อยู่กับฉันใช่ไหม
แม่คะ หนูรู้ว่าจะให้ปีตาออกมาจากห้องยังไงนะ
ยังไงเหรอ
แม่อย่าคิดว่าหนูคิดอะไรบ้าๆนะ
อ๋อบอกเรามา
ย่านะแอบเป็นลมนะ
อ๋อ
และใช่ย่าจะต้องแกล้งป่วยด้วยนะคะ
จะบ้าเหรอ
ร้องเลยร้องให้ดังเลยแล้วปีตาก็จะออกมา
จะบ้าหรือยังไงอายุเท่านี้จะให้แอปเป็นลม
ย่า หนูไม่ได้จะให้ล้มจริงๆอ่ะแค่แกล้งก็พอแล้วแล้วก็ร้องออกมาดังๆให้ปีตาออกมาแล้วหนูก็รู้จักปีตาดีปีตาน่ะเป็นคนเห็นใจคนอื่นที่สุดเลยหนูรับรองได้เลยนะคะว่าปีตาเนี่ยจะต้องออกมาอย่างแน่นอนเลยล่ะลองดู
เธอไม่ออกมาหรอกปีตาน่ะไม่ใช่คนโง่แค่นี้ใครก็รู้ว่าเป็นการแสดง จนกว่าจะได้ยินเสียงคนที่ล้มจริงๆปีตาเขาถึงจะออกมา
โอ้
โอ้
โอเคเอาแบบนี้นะย่าคะย่ายืนขึ้นหนูจะผลักเก้าอี้นะแล้วทันทีที่หนูผลักเนี่ยย่าก็ทำเป็นร้องไห้ให้ดังที่สุดเลยปีตาก็จะได้เชื่อเราไงแบบนั้นอะโอ
อ๋อ
อ่ะโอเค
เคไหม
โอเค
อ่ะดีดี
โอเคโอเคค่ะ
เออ
อ่า
เออ
อืม หนูยกเลยนะ
อืมอืม
หนึ่งสองสามย่า
อ้าว
โอ้ย
โอ้หลังยา
ย่า
โอ้เหมือนกับกระดูกหักละมั้งเนี่ยเรียกหมอมาเร็วใครก็ได้โอ
มีอะไรช่วยย่าหน่อยสิ ใครก็ได้ช่วย้ย่าหน่อยค่ะเร็วเข้าช่วยด้วยเร็วเข้า
ย โอ้ ปวดมากเลยซาร่า
ย่าย่าโอเคไหมเนี่ยฮะเออย่าคะ
โอ้พระเจ้า
ย่าคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ ย่าเกิดอะไรขึ้นคะ บอกมาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่ไม่ยอมให้แกเข้าไป บอกมาว่าร้องไห้ทำไมมีอะไร ตอบมาสิปีตาร้องไห้ทำไมกัน บอกเรามาสิปีตามีอะไรฮะ บอกมาซะสิ ปีตาเรารู้นะ ว่าเราเจออะไรมามากมายเราเจอปัญหาความท้าทายมาเยอะมากแต่เราต้องสู้เราไม่ต้องร้องบอกมาสิว่ามีอะไรนะ แม่รู้ต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลย นี่รู้ไหมตอนที่แกกับชิสตี้ห่างจากแม่ไปหลายปีนะ แม่คิดถึงแกมากแม่อยากจะรู้ ว่าแกถูกเลี้ยงมาแบบไหนมายังไง แต่เอาจริงๆแล้วล่ะก็ตอนที่แม่เจอแกสองคน แม่ดีใจ ดีใจมากๆเลยดีใจที่แกโตมาเป็นคนดีแบบนี้ แบบที่แม่ต้องการ แกให้เกียรติผู้ใหญ่แกทำในสิ่งที่มันถูกต้องอยู่เสมอเลยล่ะไม่ว่ายังไงแกสองคนก็ไม่เคยยอมแพ้แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องไห้ขนาดนี้ทำไมไม่ยอมบอกแม่มาแล้วแม่อยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างบอกแม่มาจะร้องขนาดนี้ทำไมฮะบอกแม่มาสิ แม่ไม่สบายใจเลยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะบอกมามีอะไร ตอบมาสิ ตอบมาเดี๋ยวนี้เลยนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่แม่อยากรู้ทำไมไม่ตอบแม่ล่ะ ตอบมาสิจ้าแม่ไม่สบายใจเลย
แม่คะ คารานไม่เชื่อหนูเลยล่ะค่ะแม่
หมายความว่ายังไงคารอน
นี่ปีตา ไม่บอกคารานเหรอว่าเชอรีนทำอะไรซาร่าบ้าง
มันยากที่เชื่อนะว่าคารานน่ะไม่เชื่อเธอจริงๆก็คารานสนิทกับเธอจะตายไปนี่
ทำไมเขาถึงไม่เชื่อหนูล่ะเนี่ยปีตาหนูลำบากมากขนาดนั้นเลยนะหนูจะต้องเอาระเบิดออกเพื่อช่วยราคีด้วยนะนั่นแล้วหนูก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากมากใครจะไปทำใจได้ล่ะ
เขาพูดแบบนั้น เขาบอกว่า หนูแต่งเรื่องทุกอย่างขึ้นมา เขาบอกว่าหนูแต่งเรื่องจริงๆค่ะแม่ เขาไม่เชื่อหนูเลยอะ หนูบอกว่าหนูไปเจอเขาแล้ว หนูบอกว่า หนูอยากจะคุยกับคาราน แต่ว่าหนูบอกความจริงไม่ได้เพราะว่าเชอรีนจ้างคนมาตรวจตาทุกอย่างเลยแต่ว่า เขาไม่เชื่อหนูเขาว่าหนูเขาตะโกนใส่หนูเขาไม่เชื่อใจหนูสักนิดเขาบอกว่าหนูน่ะเป็นพวกโกหก เขาบอกว่าหนูโกหก เขาไม่เชื่ออะไร ที่หนูพูดออกมาแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะแม่ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะเขายังกล่าวหาหนูด้วย เขาบอกว่า หนูโดนเชอรีนใช้เงินฟาดหัว
งั้นเหรอ
เขาบอกว่า หนูไม่คิดถึงใครเลย เขาบอกว่าหนูไม่แคร์คนในบ้านเขาหรือว่าริชาร์ดที่กำลังโดนมิจฉาชีพหลอกแบบนั้น เขาบอกว่าหนูหลอกเขาเพราะเงินค่ะแม่ เขาคิดว่าหนูทำเพื่อเงิน
ฉันไม่เชื่อปีตานะ คารานจะพูดใส่เธอแบบนั้นได้ยังไงกัน ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคารานถึงไม่เชื่อเธอเธอไม่บอกเขาเหรอว่าเธอเข้าโรงพยาบาลน่ะแล้วแม่กับฉันก็อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยเหมือนกันน่ะเธอเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ต้องการรับการรักษาด้วยนะ
ฉันบอกเขาทุกอย่าง แม่คะหนูบอกเขาทุกอย่างเลย หนูจับมือเขา บอกเขาว่าหนูเข้าโรงพยาบาลบอกให้เขาไปที่โรงพยาบาลด้วยแต่ว่าเขาไม่ไป แต่บอกว่าให้หนูไปจากบ้านเขา ให้หนูไปจากชีวิตเขา เขาบอกว่าหนูแทงเขาข้างหลัง เขาคิดว่าเชอรีน ใช้เงินซื้อหนูได้ค่ะแม่ เขาคิดว่าหนูหลอกเขากับแม่หนูไม่ได้หลอกเขาหนูไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเลยนะคะแม่หนูไม่ได้ทำจริงๆอะ
แกไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอน ก็แกเป็นเพื่อนรักกับเขานี่นาใช่ไหม
ไม่
แล้วเขาทำแบบนั้นกับแกได้ยังไงกัน แก แก เข้าข้างเขามาโดยตลอดเลยแต่เขาก็อยู่ข้างแกมาโดยตลอดเหมือนกันนี่นาแล้วทำไมเขาไม่เชื่อแกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะบอกมาสิ
เขาไม่เชื่อหนู
เขาไม่เชื่อใช่ไหม งั้นก็ได้เดี๋ยวแม่ไปหาเขาเองก็แล้วกัน
ไม่ค่ะแม่
แม่จะไปบอกเขาว่าเราได้เจออะไรมาบ้างนะแม่จะบอกว่าเชอรินทำอะไรเราเอาไว้จะบอกว่าทำไมเราเอาผลตรวจท้องไปให้ไม่ทันเวลานะทั้งหมดนั้น มันก็เพราะว่าเราโดนทำร้าย เราทำอะไรไม่ได้เลยทั้งๆที่แกหมดสติ แกก็ยังละเมอถึงริชับอยู่เลยแม่จะบอกทุกอย่างเองแม่จะไปบ้านลูตราตอนนี้ แล้วแม่ก็จะไปให้ได้เดี๋ยวนี้เลย
เออแม่
เฮ้ยมันสายไปแล้วล่ะป้าซาร่า